ชายไหนไม่
มาฟังเพลงฟังเพลงแบบสมัยก่อน
ทียบทัน
ยิ่งร้อนยิ่งแจ่มค่ะ
เท่านั้น
ไปกันลีลาดได้นะคะ
ฉันผูกพัน
เชิญได้เลยค่ะ เข้าไปเที่ยวได้ชมได้เลยนะจ๊ะ
ชื่อว่าอะไรนะมันจน
เดือนนี้นะคะก็จะมาถ่ายทำละครหลายเรื่องด้วยกันค่ะ
ถ่ายทำละคร
จะเป็นมนต์รักลูกทุ่งนะคะ บ้านของน้องทองกวาว ต่อมานะคะตะวันบ้านทุ่ง
มันจะเหลือ
หรือว่าดาวเรืองนะคะ ช่องสามค่ะกำลังถ่ายทำอยู่นะคะ
เออกำลังถ่ายทำอยู่
ช่องเจ็ดก็กาหลงค่ะอีกไม่นานค่ะ เราจะได้ดูกันนะจ๊ะ เข้าไปเที่ยวได้ชมได้เลยจ้า ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันได้ค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวบ้านเก่านะจ๊ะ โดยเฉพาะเราเปิดเป็นโฮมสเตย์ค่ะ ถ้ามีโอกาสก็แวะเวียนมาพักได้นะคะ
ไปแม่ไปดูนี่ก่อนเนี่ยลูก
เออโฮมสเตย์เขาเปิดเป็นโฮมสเตย์ด้วย
ดาวเลย ร่างร่มตรงนั้นเลย
อืม รู้สึกว่าคนจะเยอะมาก
ภาษาลูกที่เรายังได้อยู่ แต่งงานรอบสองเหรอ
พัดลมนะคะ
ต้องมาดูจะได้รู้
อ่ะรอสักครู่ตามคิว อ่ะเข้าไปเข้าไปเลย นี่ก็จะเป็นห้องแบบโฮมสเตย์อะไรพวกนี้นะ
มาสายมา มายืนตรงนี้ ให้มาอย่างนี้เออ
อืมของจริง
คือไหมเนี่ย
เงินขวางนะคะ
ของจริงของจริง ไปเดี๋ยวเราพาไปดูอีกหลังหนึ่ง
ก็จะมี
เดี๋ยวมาใหม่